สวัสดีครับ เช้านี้พาเพื่อนๆมาชมผักบุ้งที่ปลูกไว้นะครับ ช่วงก่อนสงกรานต์ครับ ตอนนี้ประมาณนี้แล้วครับผม ยังไม่ได้เก็บเลย ยังไม่มีเวลาครับช่วงนี้ โอ้โห ต้นสวยนะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ ปลอดสารพิษ 100% นะครับผม ต้นสูงเพียงศอกเลยครับ เดี๋ยววันสองวันนี้คงเก็บส่งลูกค้าแล้วนะครับ เรามีเวลาว่างแป๊บหนึ่ง เมล็ดพันธุ์ใช้แค่หนึ่งกำมือเองนะครับผม โอ้โห ปลูกได้เยอะมาก ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ